สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการเอา Excel มาทำเป็นเครื่องบวกเลขนะครับ เวลานั่งทำอยู่หน้าจอนะครับ เราต้องการจะบวกเลขอะไร หรือต้องการบวกลบคูณหาร บางทีเราก็ใช้วิธีการนี้ครับ เปิดหน้านี้ขึ้นมา ก็ใช้ได้เลยนะครับ เราก็ตั้งค่าไว้เรื่องการคูณนะครับ เริ่มจากการคูณก่อนแล้วก็มีตัวตั้งแล้วก็มีตัวคูณนะครับนี่5ตัวตั้ง 6 ตัวคูณ6คูณ5เป็น30 ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนเองเอาลองเปลี่ยนตัวเลขดู8คูณ4เป็นเท่าไหร่32 ถูกต้องเห็นไหมครับอันนี้ดูตัวนี้ใช่ไหม7คูณ7คูณ7ว่าไปเลย49เห็นไหมถูกต้องครับ วิธีทำก็ง่ายมากคือเราทำเป็น2ช่องนี้ไว้ใส่ตัวตั้งกับตัวคูณ แล้วมาใส่สูตรที่ตัวนี้นะครับ ช่องสีเหลืองเนี่ยนะครับ โดยสูตรนี้เป็นตัวนี้เท่ากับ a2 คูณ a3 นะครับ เอามายังไงเอาลองตั้งใหม่พิมพ์ใหม่นะครับ ลบทิ้งไปก่อน delete ปั๊บ แล้วก็ไปกดที่เท่ากับนะครับ ซึ่งตัวเท่ากับก็อยู่ในช่อง ตรงชอช้างนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ตรงชอช้างตัวบนสุดนะครับ แถบบนสุด กดเท่ากับเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกช่องนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปคลิกนะครับ แล้วใช้เครื่องหมายคูณนะครับ ซึ่งอยู่ บนเลข9นะครับ ในช่องตัวเลขนะครับ ในตารางตัวเลขมันอยู่บนเลข9เลยครับ กดคูณเข้าไปเป็นลูกดาวนะครับ แล้วก็มาคลิกเลือกตรง A3 นะครับ ซึ่งเป็นตัวคูณตรงนี้เข้าไปเห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว แล้วเราก็กด enter ทีหนึ่งปั๊บได้แล้วครับยอดมันจะเป็นสูตรขึ้นมาแล้ว A เท่ากับ A2 คูณ A3 เห็นไหมได้สูตรแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เป็นช่อง B อันนี้ช่อง A นะครับมีช่อง A ช่อง A ทั้งองอันนี้ช่อง B นะครับ มันก็เริ่มจาก ใช้สูตรเท่ากับเหมือนกันนะครับ B2 ก็คือช่องนี้ คูณ B3 ช่องนี้นะครับคำตอบก็คือตัวนี้นี่คือสูตรของช่องนี้นะครับ 49 เท่ากับ B2 คูณ B3 เนี่ยอันเดียวกัน นี่คือคูณเสร็จแล้วนะครับ มาดูเรื่องการหาร การหารก็มีตัวตั้งตัวหารแล้วก็มีตัวหารนะครับสองตัวนี้เอาไว้ลงตัวเลขนะครับ90 หาร 5 ได้เท่ากับ 18 สูตรมาจากไหน ก็สูตรมาจากเท่ากับ D2 นะครับ แล้วก็เครื่องหมายหาร D3 นะครับ เอามายังไงเราไปลองดูทำดูนะครับ ก็ลองลบตัวนี้ทิ้งก่อน delete จะใส่สูตรใหม่ เราไปเริ่มจากคำว่ากดเท่ากับนะครับ กดเท่ากับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกตัวตั้งนะครับคือ D2 นะครับ แล้วใส่เครื่องหมายหารซึ่งอยู่บนเลข8นะครับ ในช่องตัวเลขอยู่บนเลข8ตัวหารนะครับ ตรงเอียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาช่อง ใช้ตัวหารก็คือ ช่อง D3 นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้สูตรมาแล้วสำหรับการหาร เราก็ใส่ตัวเลขมาแล้วก็จะออกเป็นตัวหารมา ก็จะได้คำตอบมานะครับ เช่นสมมุติเราจะเอา 70 หาร 7 ได้เท่าไหร่ได้ 10 ถูกต้องเห็นไหมครับ เป๊ะเลย ไม่มีผิดพลาดนะครับ เป็นจุดทศนิยมก็ได้ เช่น เราตั้งว่า 78 หาร 13 13 ตัวหารเห็นไหมคำตอบมันก็ลงตัวเป๊ะเลยเอา14สิครับ14นะ14ไม่ลงตัวเห็นไหมครับมันก็เป็น 5.57 อะไรไปของมันไปนะครับก็เป็นคำตอบออกมานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการลบ การลบก็เหมือนกันนะครับตัวตั้งตัวลบคำตอบอย่างนี้นะครับก็คือเท่ากับ G2 ในช่อง G นะครับ G2 ลบ G3 นะครับตัวลบก็อยู่ตรงไหนอยู่บน มุมสุดมุมบนสุดของช่องตัวเลขนะครับ ลองดูนะครับ ไปที่ delete ก่อนเริ่มใหม่กดเท่ากับ นะครับเท่ากับแล้วก็มาเลือกช่อง G2 นะครับแล้วก็กดลบนะครับตรงมุมบนสุดของตัวเลขนะครับกดปุ๊บ แล้วก็มาใช้ตัวลบลบเท่าไหร่แล้วก็ enter ที่1ได้แล้วครับคำตอบนะครับเปลี่ยนลองเป็นตัวเลขดู อันนี้20ลบด้วย12ตอบ8ถูกต้องเห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการบวกทำยังไงการบวกเราอาจจะไม่ได้บวกแค่2ตัวนะครับบางทีเราบวกตัวเลขเยอะๆนะครับเช่นบวกเป็นตัวเลขเรียงกันมา 7-8 ตัวหรือ10ตัวนี่ผมทำไว้18ตัวนะครับ แต่มันจะผลรวมมาอยู่ที่ตัวนี้ครับเท่ากับ8เห็นไหมตอนนี้ผมตั้งแค่2ตัว5กับ3เป็น8ถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งดิเพิ่มกับ7ไปอีกตัวหนึ่ง เป็น15เห็นไหมครับคำตอบคือ15แล้วตัวนี้ผมก็ใส่ไว้15เท่ากับ15เหมือนกันมายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผมเอาทำไว้ทำไมเพื่อว่าตัวบนนี้ผมจะได้มันเลื่อนได้ไหมครับเผื่อยอดมันยังขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้วิธีการทำยังไง ถึงได้ผลรวม15ที่มาอย่างนี้นะครับการทำก็คือเราจะเอาช่องว่าเราต้องการแค่18ช่อง นะครับแล้วก็เอาตัวเลขใส่ไปก่อนวิธีการหาค่าตัวนี้นะครับหาสูตรทำสูตรมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขนี้ไปเลขอะไรก็ได้ นะครับใส่มันเต็มช่องนะครับหรือเว้นบ้างก็ได้แต่ให้มีให้หมดมีให้เกือบหมดนะครับโดยเฉพาะช่องข้างล่างสุด นะครับต้องมี ไม่งั้นมันจะ ระบบคอมมันก็จะงงบ้างนะครับมันก็ไม่ได้เก่งเท่าคนมากหรอกครับ สมมติว่าเราต้องการเลือกตัวนี้เราก็ลากมาทั้งชุดเลยลากไว้ ลากมันเป็นทั้งแถบเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกสูตรตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ สูตรผลรวมนะครับเรียกว่าสูตรผลรวมตัวคล้ายๆตัวซิกมานะครับผลรวมคลิกเข้าไปนะครับมาละคำตอบมาเลยครับเนี่ย168 168เป็นยังไงมาดูดิ มันเท่ากับ sum นะครับ sum นี่ k2 ถึง k18 นะครับดูช่องนี้นะครับเนี่ย k2 ถึง k18 นี่คือ k นะครับ k2 ใช่ไหมครับนี่ตั้งแต่5ลงมาถึง k18 ใช่ไหมครับเนี่ย ถูกต้องก็คือผลรวมของยอดนี้นะครับ ทุกยอดนี้สมมุติว่าเราเอาลบพวกนี้ทิ้ง ลบพวกนี้ทิ้ง คำตอบก็เหลือแค่8เห็นไหมครับเพราะว่ามีแค่2ตัวที่ให้บวกกันก็ได้แค่8พวกนี้เป็น0หมดช่องว่างนี้เป็น0หมดนะครับก็ได้8ทีนี้ตัวบนนี้มายังไงดูสูตรมันนะครับผมติ๊กให้ดูเท่ากับ k19 ก็คือเท่ากับตัวนี้เลยครับ ก็วิธีการก็คือกดเท่ากับ นะครับเอา delete ก่อน กดเท่ากับนะครับแล้วก็ลากมาที่ K19 แล้วคลิกที่ 1 Enter ไปเลยครับพับเรียบร้อยคำตอบก็มานะครับพอเราเปลี่ยนตัวยอด เป็นเอา6เข้าไป3เข้าไปตัวเลขก็เปลี่ยนพร้อมกันหมดเลยครับตัวเลขก็เปลี่ยนพร้อมกันนี่เห็นไหมครับง่ายมากเลย10ตัวนี้เหมือนกันเท่ากันตัวนี้ก็เหมือนกันเท่ากันนะครับ17เสร็จแล้วครับแค่นี้เราก็ได้เครื่องบวกเลขง่ายๆเอาไว้ใช้ เวลาเราต้องการบวกอะไรหรือคูณอะไรหรือหารอะไรง่ายๆก็เอาเปิดหน้านี้ขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับในหน้าจอคอมเรา นะครับก็เอานำมาเสนอกันนะครับเอาไปลองใช้กันดู ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ